สวัสดีครับ ก็ ผมชื่อแชมป์นะครับเป็นเชฟโกลอนของบริษัท Rich Product Manufacturing ประเทศไทยจำกัดนะครับโอเค ถ้าไม่มีอะไรแล้วนะครับผมขออนุญาตเริ่มสูตรที่2จริงๆสูตรที่2นี่ง่ายกว่าสูตรแรกนะครับเป็น สูตรชื่อว่าอะไรเต้าฮวยฟรุตสลัดนะครับ โอเคเดี๋ยวผมขอวัตถุดิบนิดนึงเนาะ ง่ายมากเลย ถ้าใครจะสังเกตสูตรจากสูตรแรกเนาะใช่ไหมครับให้ผมอยากให้ลองสังเกตนี้ถ้าใครมีตัวเลขของสูตรแรกอยู่แล้วนะครับสูตรนี้ยิ่งง่ายเข้าไปใหญ่เลยเพราะว่าเราจะใช้น้ำเปล่าแทนน้ำมะพร้าวทั้งหมดเลย นะครับ นั่นก็ได้แก่การใช้น้ำนะครับ700กรัม750ขอโทษนะครับ750นะ อ๋อขออภัยครับลืมยังไม่มีใครเห็นสูตรใช่ไหมโอเค ขออภัยครับเดี๋ยวเราให้ทีมงานขึ้นสูตรให้ดูก่อนเนาะโอเคไปดูสูตรก่อนเลยครับ พอใหม่มา โอเคนะครับ วิธีการทำเหมือนกันนะก็คือนำผงวุ้นนะครับกับน้ำตาลทรายเนาะมาผสมให้เข้ากันก่อน นะ อย่างที่ผมบอกกันไม่ให้ผงวุ้นจับตัวกันเป็นก้อนเนาะเวลาอยู่ในน้ำนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเท ลงไปในหม้อได้เลย แล้วก็ น้ำเปล่า750กรัมนะครับผม ใส่ลงไปเลย แค่นั้นเองนะครับ หลังจากนี้เราก็เปิดไฟนะครับต้มให้เดือด โอเค ทีนี้ มีหลายๆคนถามผมเหมือนกันครับอ่ะขอให้เห็นหน้าอีกทีนึงเถอะว่า Rich Non-Dairy Creamer ของจริงมันเป็นยังไงหน้าตามเป็นอย่างนี้นะครับ โอเคนะ คือตัวเนี้ย ผมบอกอย่างหนึ่ง ว่า ด้วย หลายคนชอบมาถามผมว่าเอ๊ะมันเอาไปตีขึ้นฟูได้หรือเปล่าไม่ได้นะครับ แล้วก็ชอบมีความเข้าใจผิดเพราะว่าเขาชื่อว่า Rich Non-Dairy Creamer เนี่ย คิดว่าเป็นเจไม่เจนะครับแต่ถ้าใครสนใจเรื่องตัวเจ เรามีแต่ว่าผมขอเป็นหลังไมค์แล้วกันเนาะหรือทัก inbox เข้ามาแล้วกันเพราะว่า มันจะได้ไม่มาแทรกแซงการสาธิตของเราโอเคนะครับ ตัวนี้ไม่มีอะไรมากเลยนะครับ ทำตามเมื่อกี้นี้เปียบเลยแค่ท่านต้มน้ำให้เดือดนะครับเพื่อเช็คเหมือนเดิมนะอย่าลืมเช็คทรายด้วย เม็ดทรายที่อยู่ในนี้นะครับ อันนี้ก็จะยังเหลืออยู่นิดหน่อยเนาะ ตากล้องรบกวนหน่อยครับ เผื่อใครที่เพิ่งเข้ามาดูไม่เห็นเนาะนี่ เห็นไหมมันจะมียังมีจุดๆเม็ดทรายอยู่นิดหน่อย ใช่ไหม นะครับโอเคคือถ้าเป็นอย่างเงี้ยอย่าเพิ่งรีบเอาลงนะเพราะเดี๋ยวว่าเต้าฮวยมันจะไม่เซ็ตตัวนะครับโอเคเนาะนี่มันต้องเดือดปุดๆๆๆเลยนะครับ เมื่อเสร็จแล้วทำเหมือนกันนะครับ ก่อนที่จะใส่ Rich Non-Dairy Creamer ลงไปเนี่ยเราก็ต้องพักอุณหภูมิเขาลงมาก่อนเนาะ โอเคอันนี้สมมติว่ามันเย็นแล้วเนาะ นะครับเราก็จะใส่ Rich Non-Dairy Creamer ลงไป แล้วก็คนให้เข้ากันนะครับ Rich Non-Dairy Creamer เนี่ยในสูตรนี้เราใช้150กรัมนะครับ โอเค เมื่อได้แล้ว ทิ้งเขาให้เย็นใช่ไหมครับ เช่นเดียวกันผมมีนี่ กระปุกขนาด5ออนซ์เหมือนกันนะครับ เห็นไหมฮะ โอเคนะแต่อันเนี้ยด้วยความที่เราไม่มีส่วนน้ำไงผมจะใส่ปริมาณที่เลยครึ่งแก้วมานิดนึงประมาณ 75% ของแก้วเนาะ3ใน 4ของแก้วนะครับ โอเค ประมาณนี้แล้วกัน นี่ เห็นไหมมันจะเยอะกว่าเมื่อกี้หน่อยเนาะ โอเคนะครับ โอเค แล้วเราก็นำเขาไปเซตตัวนะครับทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้องก็ได้ครับ ใครอยากจะเร็วก็แช่ตู้เย็นแต่ว่าอย่างที่ผมบอกครับเอาของร้อนๆไม่แช่ตู้เย็นก็ตู้เย็นท่านอาจจะเสียได้ นะครับนี่เซตตัวแล้วจะเป็นอย่างนี้เห็นไหมครับ เห็นไหม โอเคเนาะ ทีนี้เราได้อย่างนี้แล้วเราทำยังไงครับ เราสามารถที่จะเสิร์ฟเขากับผลไม้สดก็ได้นะครับหรือผลไม้เชื่อมนะครับหรือจะเป็นฟรุตสลัดแบบที่มีเขาทำขายสำเร็จรูปที่เป็นกระป๋องแล้วก็ได้นะครับไม่มีปัญหาอะไร นะครับอันนี้วันนี้ของผมทำเป็นผลไม้สดนะครับ โอเคเนาะ ใครชอบอะไรใส่ตามนั้นเลยนะครับไม่จำเป็นจะต้องทำตามผมนะวันนี้ผมใช้ส้มนะครับสตรอเบอรี่แล้วก็กีวีนะครับ3สี สวยๆ แบบนี้โอเคทีนี้ พอได้แบบนี้แล้วเราก็ ปิดฝา ขายก็ได้นะครับผมแนะนำนิดนึง ตัวเนี้ยคือถ้าหากว่าไม่นับผลไม้นะต้นทุนอยู่ที่2.30 บาทเอง เฉพาะตัวเต้าฮวยนะครับ เหมือนกันทำได้10เสิร์ฟโดยประมาณอยู่ที่จริงๆมันอยู่ที่ปริมาณที่ท่านใส่ตัวเต้าฮวยแล้วก็ภาชนะของท่านเนาะอันนี้คือขนาด5ออนซ์นะครับอย่างที่ผมบอกไปเนาะทีนี้ ต้นทุนบอกไปแล้ว ย้ำอีกครั้งใครที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับถ้าหากว่าอยากได้สูตรในการคำนวณต้นทุนเนี่ยสามารถกด1เลยพิมพ์1ในช่องคอมเมนต์ของท่านตอนนี้แล้วกด enter ตึ้งขึ้นมานะครับทีมงานจะ inbox กลับไปหาเลยนะครับแล้วก็ส่งสูตรให้ท่านนะครับท่านก็แค่ ใส่ข้อมูลลงไปนะครับมันก็จะเด้งขึ้นมาเป็นตัวต้นทุนให้ท่านเลยนะครับโอเคเนาะทีนี้เวลาเราจะขายเนี่ยตัวนี้อย่างที่บอกเมื่อกี้ผมบอกไปแล้วนะตัวเต้าฮวยมะพร้าวเนี่ย ตัวเต้าฮวยมะพร้าวอ่อนเนี่ยท่านสามารถทำแช่ฟรีซได้ด้วยเลยนะครับแต่ตัวนี้ทำไงเนื่องจากมันเป็นผลไม้ผมแนะนำอย่างนี้นะครับ อยู่ที่ผลไม้ที่ท่านเลือกถ้าหากว่าท่านต้องการขายสมมติท่านเป็นร้านกาแฟใช่ไหมครับ อยากจะขายเป็นจานหวานสวยๆนะครับท่านสามารถทำรูปแบบแบบนี้ได้ นะฮะ เห็นไหม ตากล้องเห็นไหมครับคุณครับคุณคือตากล้องซูมครับ โอเคนะครับท่านสามารถทำใส่บล็อกอะไรไว้ก็ได้ครับพิมพ์แบบที่ท่านต้องการเนาะ อันนี้กลับมาหาผมหรือยังครับกล้อง อ๋อยังนะโอเคท่านสามารถทำใส่บล็อกแบบนี้ไว้ก็ได้นะครับแล้วก็แช่ฟรีซเก็บไว้ได้เหมือนกันก่อนจะใช้นำมา ละลายไว้ที่ช่องธรรมดานะครับในตู้เย็นช่องธรรมดานะครับแล้วตกแต่งด้วยผลไม้สดเสิร์ฟแบบนี้ได้เลยหรือถ้าท่านต้องการขายเป็นกระปุกแบบนี้ใช่ไหม ขายเป็นกระปุกแบบนี้เนี่ยท่านก็ทำใส่กระปุกไว้แต่ท่านยังไม่ต้องปิดฝาไงใช่ไหมครับแล้วก็พอก่อนท่านจะขายเนี่ยท่านก็เอาผลไม้ที่ท่านดีไซน์ไว้เช่นอาจจะเป็นผลไม้เชื่อมเนาะอายุอาจจะอยู่ได้นานกว่าผลไม้สดแบบนี้นะครับแล้วค่อยปิดฝาขายเนาะพอเรารู้ตัวหรือมียิ่งมี pre-order ยิ่งดีเราจะได้เอาออกมาละลายไว้ได้ทันนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากสินค้าด้วยตัวนี้ Rich Non-Dairy Creamer นะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ผมจะมาเจอกับท่านอีกในวันเวลาเดียวกันนี้นะครับแต่ว่ายังไม่บอกว่าสูตรอะไรนะ อย่าลืมที่จะกลับมาติดตามเรากันด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณที่สละเวลาขอบคุณครับสวัสดีครับ